สวัสดีครับ วันนี้หนูจะมา present เรื่องอาการแพ้เครื่องสำอาง ยกตัวอย่างรองพื้นครับ และหนูชื่อ นายสมชาย หมันมณี 64ปอ./1 เลขที่ 14 ความหมายของเครื่องสำอางนะครับ เช่น รองพื้น เป็นผลิตภัณฑ์สิ่งที่ปรุงแต่งบนผิวหนัง หรือส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย โดยใช้ทา ใช้ถู ใช้ลูบ ใช้ปัด มีจุดประสงค์เพื่อทำความสะอาด ส่งเสริมให้เกิดความสวยงาม หรือลักษณะที่แปลกใหม่ และมีความสวยงามในรูปแบบใหม่ และดึงดูดความสนใจให้กับผู้อื่นได้ด้วยครับ ลักษณะรองพื้นนะครับ แบ่งออกเป็น 5 ประเภทด้วยกัน 1. แป้งผสมรองพื้น แป้งผสมรองพื้นจะมีลักษณะเป็นผงแป้ง เนื้อละเอียด รองพื้นชนิดนี้จะปกปิดรูขุมขน และตำแหน่งบนผิวหน้าที่มีปัญหา 2. รองพื้นหลวม ลักษณะมีดังนี้ครับ ชนิดนี้จะมีเนื้อบางเบา จึงเหมาะสมกับคนที่ไม่ได้มีปัญหาผิวเป็นพิเศษ หรือใช้เป็นแป้งเพื่อปกปิด 3. รองพื้นชนิดน้ำ มีลักษณะเป็นน้ำ และมีส่วนมากเป็นของน้ำมัน ค่อนข้างที่จะมาก เพื่อสามารถใช้ได้ง่าย และมีมิติใหม่ของบนใบหน้าอย่างชัดเจน 4. ครีมรองพื้น รองพื้นชนิดนี้คล้ายกับเนื้อครีม มีคุณสมบัติเป็นพิเศษอยู่ตรงที่ การปกปิดได้สูง หรือใช้ประสิทธิภาพได้สูง ใครที่ชอบแต่งหน้าหนาๆ หรือคนที่ค่อนข้างจะมีปัญหาผิว สามารถใช้ได้ 5. รองพื้นแร่ เป็นรองพื้นที่มีประสิทธิภาพอย่างมากในการล้างออกได้ง่าย ไม่ลำบากในการล้างออก สามารถใช้สบู่ล้างได้ โฟมล้างหน้าล้างได้ ทำให้ส่งผลการระคายเคืองน้อยที่สุด อาการแพ้รองพื้นที่สาวๆควรรู้เอาไว้ เชื่อได้ว่าหลายคนแพ้เครื่องสำอางอย่างเช่น รองพื้น โดยอาจจะมีริ้วรอย ผื่นแดง หรือมีสิวอักเสบ สิวหัวช้างเกิดขึ้นบนใบหน้า ไม่ว่าทราบด้วยอาการนั้น หรือเป็นส่วนหนึ่งของการแพ้เครื่องสำอางอย่างรองพื้น หรือไม่เนื่องจากการแพ้เครื่องสำอางอาจจะมีลักษณะอาการที่แตกต่างกันไป วันนี้เรามีข้อแนะนำดีๆ อาการแพ้เครื่องสำอางอย่างเช่น รองพื้น มี 5 ประเภทด้วยกัน 1. มีอาการปวดแสบปวดร้อน 2. ทำให้เกิดสิวในบริเวณใบหน้า 3. เกิดผื่นลมพิษ 4. เกิดอาการแพ้คัน 5. เกิดผื่นดำ วิธีดูแลรักษาอาการแพ้เครื่องสำอางอย่างเช่นรองพื้น 1. เมื่อเกิดอาการแพ้ ควรใช้เครื่องสำอางหรือเลิกใช้เครื่องสำอาง 2. รักษาอาการแพ้ให้หาย หากเป็นสิวหรือผื่นแดงขึ้น ควรล้างน้ำออก 3. หลีกเลี่ยงเครื่องสำอางที่ใช้แล้วแพ้ หากรักษาอาการแพ้หายดีแล้ว ไม่ควรกลับมาใช้ใหม่ ข้อดีและข้อเสียของรองพื้นแต่ละแบบ รองพื้นแบบเนื้อแมตต์ รองพื้นแบบเนื้อแมตต์จะเป็นรองพื้นที่มีเนื้อบางเบา และไม่สะท้อนแสง รองพื้นแบบเนื้อแมตต์ ข้อดี 1. ควบคุมความมันได้ดี 2. เนื้อบางเบา 3. เวลาอากาศร้อนจะช่วยควบคุมความมันและเนื้อเนียนมาก ข้อเสีย 1. สาวๆ คนไหนที่มีผิวแห้ง มักไม่ค่อยทาครีมบำรุงผิวก่อน จะทำให้รองพื้นเป็นรอยได้ง่าย 2. หากไม่เร่งรักษาก็สามารถทำให้เกิดการควบคุมได้ผิดปกติ รองพื้นแบบเนื้อโกลจะค่อนข้างแบบเนื้อแมตต์ คือเนื้อรองพื้นเบาบาง แต่เนื้อโกลจะทำให้ดูสะท้อนแสง ทำให้ใบหน้าดูมันฉ่ำ ข้อดี 1. ปกปิดริ้วรอยของสิว ริ้วรอยดำได้อย่างปานกลาง 2. ผิวดูโกลว์ฉ่ำน้ำ ทำให้เฟียสลุคได้ดี 3. ช่วยทำให้ผิวดูเนียน 4. เหมาะกับสาวๆ ที่ผิวแห้ง ข้อเสีย 1. ไม่สามารถควบคุมความมันได้ดี 2. หากอากาศร้อนจะทำให้รองพื้นหลุดได้ง่ายขึ้น รองพื้นแบบเนื้อครีม จะไม่เหลวมากแบบรองพื้น แต่ก็ไม่ได้เป็นรองพื้นผงหรือแป้งฝุ่น และมีน้ำมันเป็นส่วนผสม ข้อดี 1. ปกปิดได้ดีในเฉพาะจุด 2. ใช้ควบคู่กับอุปกรณ์อย่างแปรงแต่งหน้า 3. เหมาะกับผิวสวยๆ ที่ผิวแห้งเล็กน้อย และผิวสวยที่มีความมันช่วยในผิวกระจ่างใสได้ดี ข้อเสีย 1. เนื้อรองพื้นจะมีความหนา 2. ไม่ควบคุมความมันทำให้ผิวหน้าดูไม่สวย 3. สาวๆที่ผิวแห้งก็ไม่ควรใช้ค่ะ รองพื้นแบบแป้งพับและแป้งฝุ่น เป็นแป้งที่ผสมผงเหมือนกันนะคะ โดยแป้งพับก็จะเอาแป้งฝุ่นมาอัดแข็งใส่ในรวมกัน นิยมใช้สาวๆหลายคนที่ซื้อมาใช้ครับ ข้อดี 1. ใช้งานง่าย ทำให้แต่งหน้าได้ง่าย 2. เป็นรองพื้นแบบเนื้อบาง เบา 3. พกพาได้สะดวก เอาไปแต่งหน้าที่ไหนก็ได้ 4. ควบคุมความมันได้ดี ข้อเสีย 1. สาวๆผิวมัน ทาแป้งไม่ทั่ว ก็ทำให้วอกได้ 2. สาวๆที่ผิวมันเกินไป แป้งนี้ก็ไม่เหมาะสมในการใช้กับสาวๆ รองพื้นแบบแท่ง หรือแบบครีม แบบนี้มันสามารถใช้ได้และใช้ได้อย่างรวดเร็ว อย่างเร่ง ใครเร่งก็ใช้ได้ สามารถนิยมใช้รองพื้นนี้กันอย่างมาก ข้อดี 1. ปกปิดได้อย่างดีเยี่ยมเลย และสามารถคุมความมันได้อย่างดี และแก้ปัญหาได้อย่างดี 2. จะใช้นิ้วปาดก็ได้ 3. ทำให้ผิวดูเป็นธรรมชาติ 4. ค่อนข้างที่จะเหมาะกับผิวธรรมดา ข้อเสีย 1. เนื้อรองพื้นค่อนข้างที่จะหนัก ทำให้เกิดการอุดตันและเป็นสิวได้ดี 2. ตัวแบบแท่งรองพื้นนี้มีขนาดเล็ก ทำให้รองพื้นบนใบหน้าไม่ทั่วและตกหล่นได้อย่างง่าย วิธีในการซื้อรองพื้นให้เข้ากับตัวเองหรือผิวตัวเอง มี 5 ข้อด้วยกัน 1. รู้จักประเภทของผิวตัวเองก่อน 2. เลือกใช้รองพื้นแบบตัวไหนดีก็ได้ที่เหมาะกับผิวตัวเอง 3. เลือกเฉดสีรองพื้นเพื่อให้เข้ากับผิวตัวเอง 4. ทดสอบรองพื้นเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง 5. ควรเลือกรองพื้นชนิดเบาบางแต่มีคุณภาพและปกปิดได้ดี สรุป รองพื้นแบบไหนก็เหมือนกัน แต่แค่เลือกให้เหมาะกับสีผิวตัวเอง และเฉดผิวตัวเอง จะทำให้เราดูสวยสง่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราก็จะดูสวยสง่า และทำให้สาวๆทุกคนใช้อย่างได้ดี แต่แบบแท่งเราก็นิยมในการใช้เป็นอย่างมาก และใช้ได้อย่างรวดเร็ว และนิยมใช้กันอย่างมาก หนูคิดว่าที่หนูพูดไป ทุกคนก็สามารถเลือกรองพื้นให้เหมาะกับเฉดผิวของตัวเอง และสร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง หนูขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ